ห่างหายไปนาน
ครับ
กี่ปีเอ่ย
ที่พลับทิ้งช่วงไปพลับไปอเมริกาตอนอายุ14 ขวบ14 ปีครับ
ตอนนี้
ตอนนี้18แล้วครับ
4 ปี
4 ปีครับ
ทำอะไรที่นู่นบ้างคะ
ก็ไปเรียนอย่างเดียวครับเป็นโรงเรียนที่เน้นเรียนเรียนคือเมืองของพลับบุญเป็นเมืองมหาวิทยาลัยแต่เป็น high school อยู่อะครับมีเด็กนักเรียน1,000 คนแบบว่าแข่งขันกันเยอะมากเลยครับ
ไม่เสียดายที่ทิ้งวงการ
ตอนนั้นเหมือนกับเราเด็กไปที่จะรู้ว่าแบบว่าเราสนุกกับวงการขนาดไหนมันเหมือนกับมันเป็นชีวิตเราไปด้วยเลยแต่พอไปที่นู่นแล้วคิดถึงมากครับ
อยู่นู่นได้ทำงานหรือว่ารับจ็อบอะไรไหมคะ
อยู่ที่นู่นนะครับพลับรับสอนเปียโนครับ พลับสอนเปียโนลูกคุณครูที่นั่นนะครับชั่วโมงละ20 เหรียญ ครับ
เรียนจบมาจะทำงานที่นู่นหรือว่ากลับมาทำงานที่ไทย
ก็คงกลับมาทำงานให้กับบริษัทที่บ้านนะครับส่งออกข้าวกับโรงแรมนะครับตอนนี้
ที่นู่นมีแบบว่าสาวๆคุยอยู่ไหมครับ
สาวๆอะไร
ก็มีกิ๊กเยอะนะครับอยู่ที่นู่นแต่ว่า ส่วนใหญ่ถ้าแบบจะซีเรียสนี่พลับไม่แบบว่าคบแบบว่า คบเหมือนกับเพื่อสนุกมากกว่าแบบว่าเหมือนกับเราไปไหนแล้วก็มีเขาด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยเหมือนเราต้องเพราะว่ามีแฟนต้องเกรงใจเขานิดนึงแบบว่าเป็นสุภาพบุรุษอะไรอย่างนี้แบบว่าต้องแบบว่า take care เขาเยอะอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าที่นู่นเขาแบบว่าเหมือนกับเขาไม่ค่อยชินกับวัฒนธรรมไทยเราที่ต้องมา take care อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าคุยคุยที่คุยคุยอยู่นี่เป็นเอเชียหรือว่าฝรั่งหัวแดงอะไรยังไง
อืม มีฝรั่งครับบางคนก็เป็นลูกครึ่งแล้วก็บางมีคนหนึ่งก็เคยเป็นคนจีนเหมือนกันครับ
แหมแสดงว่าหลายคน
ครับแบบว่าขอให้ไม่เจ้าชู้ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเฮ้ยขนาดเรามีแบบสาวๆเยอะก็ยังถูกมองว่าเป็นแบบสาวแตกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็อย่างที่พลับพูดนะครับคือ พลับว่าพลับไม่ควรไปโกรธหรือว่าอะไรมากกว่ากับเรื่องพวกนี้เพราะว่ายังไงยังไงเราแบบว่าเรากลับมาในวงการเพลงก็ต้องมีอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวคนพูดไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องเราอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นอย่างน้อยเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องเราก็เหมือนว่าเขากำลังสนใจเราอยู่เพราะฉะนั้นพลับก็ไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่ากันแต่พลับชอบสาวครับ
เออ
<laughs> งานเพลงกลับมาก็แบบว่ามีพี่พี่โปรดิวเซอร์หลายคนมาทาบทามเหมือนกันคือตอนนี้พลับ พี่ๆมีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งแต่งเพลงให้พลับเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับก็ถ้าเกิดพลับได้ไฟเขียวเมื่อไหร่พลับได้ไฟเขียวเมื่อไหร่พลับก็คงเข้าห้องอัดอะไรอย่างนี้เลยอะครับ
เขากลับมานานแค่ไหนคะ
ปีกว่าครับ
กลับมาปีกว่า
ครับเพราะฉะนั้นได้ทำอะไรเยอะครับ
แสดงว่าเราก็ตั้งใจจะกลับมาทำงานเพลงเหมือนกัน
ใช่ครับคือพลับคิดถึงครับนอกจากพลับกลับมามาช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วพลับก็ว่าพลับน่าจะกลับมามาทำเกี่ยวกับเรื่องวงการเพลงเพราะว่ายังไงยังไงพลับก็ยังมีแฟนเพลงที่แบบว่าคิดถึงพลับอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า Facebook อย่างงี้ของพลับแบบว่าทุกวันเต็มหมดเลยครับแบบว่าคนขอ friend request เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
โตเป็นแนวเพลงที่โตเป็นหนุ่ม
ใช่ครับก็ถ้าเกิดให้กลับไปเต้นเหมือนเดิมครับก็เขิน
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยัง สายหน้าเลย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม